ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอละคังข้ามฟ้า งองูใจกา จอจานใช้ดี ยอหีดีตังจอช้างวิ่งหนี โซโซ่ล่ามทีโซเจอโกกัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันธ์ ตอประตักลุยหัน ทอทางเข้ามาลอง พอบนโพหมาพร้าวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเล่นไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ทอเต่าหลังตุง ทอทุงแบกคนทอทหารอดทน ทอทงคนนิยม อหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม พอพึ่งทำรัง พอฟ้าทนทานพอบานวางตั้ง พอพันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ซอสลายเงียบเงา สอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคัดเงา หอหีบใส่ผ้ารอจุฬาท่าพยอง ออ่างเมืองนอง หอนักคู่ตาโต
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เรา รู้จัก สระอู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  สระอู เจอแม่กด มีเสียงดอเป็นตัวสะกด มาสะกดด้วยกัน ทอ อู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 ตอ
ทูด
ทูด สอ อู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 ทอ
สูตร
สูดดอ อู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 ดอ
ดูด
ดูด กอรอ อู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 ดอ
กูด
มะกรูด อ อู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 ทอ
อูด
อูด ทีนี้ก็มารวมให้เป็นเรื่องราวเลยค่ะ ทูด ใส่สูด ดูดน้ำมะกรูด ขี่อูด สระอูยังสะกดได้อีกเยอะลองสะกดดูนะคะ
สวัสดีค่ะพอใจค่ะ คอ อู นอ คูณ
ที่นี่สวยจังเลยนะคะ
ใช่ มีอะไรให้ดู มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย
แล้วเราจะทำอะไรดีล่ะ วิ่งแข่งไหม
เพิ่งเดินมาถึงเอง หนูขอพักก่อนนะคะ
ได้ครับ งั้นทำอะไรระหว่างพักดี
อืม เล่นเป็นนักสำรวจไหม
สำรวจอะไรคะ
ก็สำรวจสิ่งรอบตัว แล้วก็นับ อย่างเช่น อืม สำรวจท้องฟ้า มีนกบินอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว
อ๋อ ได้เลยเล่นๆกระต่ายชอบเรามาดูกันว่า บนต้นไม้มีกระรอกกี่ตัว
ไม่มีสักตัว
งั้นเปลี่ยนเป็น นับกบในบึงละกัน
โอเค
แต่ว่า กบเยอะไปไหมคะเนี่ย
เยอะๆสิดีท้าทายความสามารถมานับกันเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เราได้ยี่สิบ
เราได้ยี่สิบห้า
ทำไมหนูนับได้สิบเจ็ด
อืมไม่เท่ากันสักคนสงสัยเราต้องลองนับอีกวิธี
วิธีไหน
ก็วิธีคูณไง
ดอกคูณสะกดด้วยนอหนู ดอกคูณหมายถึง ดอกคูณ คูณแบบนอนเนจะเป็นคูณเลข ผมสามารถ ท่องสูตรคูณได้ครับ สองคูณสอง สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่ ถ้าเราท่องสูตรคูณได้เราจะท่องสูตรคูณเร็ว
คูณก็คือคณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์มีหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองค่ะ แล้วก็บวกมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คูณมันเหมือนจะเป็นกากบาทค่ะ หนูรู้จักดอกคูณค่ะ ดอกคูณเขาชื่อคูณเพราะว่าเขาชอบเรียนคณิตศาสตร์
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก มันจะมีตัวสูตรคูณวันละเท่าเท่ากันค่ะนอกจากคูณมันก็จะมี ลบบวกคูณหารค่ะเราท่องสูตรคูณแล้วก็มันได้ความรู้มันได้ความรู้จากเลขค่ะ
ต้นคูณหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นราชพฤกษ์ เป็นไม้ยืนต้นออดอสีเหลืองอร่าม สีเหลืองตรงกับวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าจึงถูกเรียกชื่อว่าต้นไม้ของพระราชาต้นคูณมีประโยชน์หลายอย่างสามารถเอาไปทำยาสมุนไพรรักษาโรค เอาไม้ไปทำเสาบ้านเอาดอกเอาดอกคูณไปทำไข่เจียวดอกคูณหอมกรอบอร่อยครับ
แล้วคูณเนี่ยต้องทำยังไงคะ
กระต่ายเหมือนจะเคยได้ยินแต่ไม่เคยคูณเลย
มาเดี๋ยวเม่นจะบอกให้ ในบึงมีกบอยู่มากมายอบอบ อยากรู้จังเลยว่ามีเท่าไร อบอบ ให้นับทีละตัวก็เยอะเกินไป อบอบ ลองคูณดูดีไหม จะช่วยให้นับได้เร็ว ดี อบอบ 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 ใบบัวแต่ละใบมีกบสองตัว อบอบ นับเพิ่มทีละสองให้ครบทุกใบ อบอบ พวกเราพร้อมจะคูณด้วยกันไหม อบอบ นับเพิ่มไปทีละเท่าเท่ากัน อบอบ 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 อบอบสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ คูณนับเพิ่มไป ทีละเท่าเท่ากัน อบอบกบอยู่บนใบบัวใบละสองตัวพอดีเลยท่องสูตรคูณแม่สองได้เลย
อย่างนี้ถ้ากบอยู่บนใบบัวใบละสามตัวก็นับเพิ่มทีละสาม มีสิบใบก็สามบวกกันสิบครั้งท่องสูตรคูณแม่สามเลยได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ท่องสูตรคูณได้เท่จังเลยหนูต้องไปฝึกแล้วเริ่มจากแม่สอง
พี่ก็จะฝึกท่องด้วยตอนนี้เราไปสำรวจต่อกันเถอะ
โอเค ไปสำรวจตรงลานออกกำลังกายดีไหมคะ
ดีครับวันนี้คนคงคึกคักแน่นอนดูจากจำนวนกบแล้ว
มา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  มาวาดรูป วาดสร้างสรรค์วาดด้วยกันวาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระอู อู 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 วาด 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 กลายเป็น
นกยูง นกยูงสีชมพู ยืนอยู่ บนภูเขา
เกาะพีพี ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่
สวัสดีครับแหลมคมมีปัญหาอีกแล้วครับเพื่อนๆพอดีศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เกิดเชื้อเพลิงหมดขึ้นมาทำให้ไม่สามารถเดินทางไปสถานีต่อไปได้ครับแถมเชื้อเพลิงเนี้ยยังเป็นเชื้อเพลิงพลังงานพิเศษที่ต้องทำภารกิจให้ผ่านถึงจะได้มาใครจะช่วยแหลมคมทำภารกิจรวบรวมเชื้อเพลิงได้บ้างครับ ถ้าเราช่วยกันทำภารกิจผ่านทุกด่านเชื้อเพลิงก็จะมากพอที่จะทำให้เราเดินทางต่อไปได้ครับเพื่อนๆช่วยแหลมคมด้วยนะครับ
ได้เลย
เยี่ยมภารกิจของเราวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ภารกิจที่หนึ่งจับคู่ผ่านเลเซอร์ จับคู่ภาพห้าคู่จับแล้วคิดว่าภาพทั้งห้าเชื่อมโยงกับตัวอักษรอะไรคิดออกเลเซอร์จะหายไปทันที ภารกิจที่สอง อ่านคำใบ้หาคำตอบช่วยกันอ่านคำใบ้ตอบให้ได้และคิดเชื่อมโยงว่าคำตอบใช้ตัวอักษรอะไร และภารกิจสุดท้ายไขคำปริศนาเอาตัวอักษรที่ได้มาผสมกับสระที่เจอผสมถูกต้องภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเดินทางต่อได้เพื่อนๆพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปทำภารกิจแรกกันเลยครับ เพื่อนๆช่วยแหลมคมจับคู่แผ่นป้ายด้วยนะครับ
ได้เลย
สุดยอดไปเลย ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาทั้งหมดห้าคู่ รั้ว ร่ม รถ ราก ระฆัง เพื่อนๆคิดว่าเราเลือกตัวอักษรอะไรดีครับ
รอเรือ
เก่งสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆ ภารกิจนี้แหลมคมจะโหม่งกล่องปริศนาที่ซ่อนคำใบ้เอาไว้ เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมอ่านคำใบ้ด้วยนะครับ
ฉันเป็นอวัยวะ อยู่บนใบหน้า ใช้ฉันพูดจา สวัสดีทักทาย
เพื่อนๆคิดว่าคำใบ้นี้คืออะไรครับ
ปาก
งั้นเราเลือกตัวอักษรตัวไหนดีครับเพื่อนๆ
ปอปลา
เยี่ยมไปเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นภารกิจสุดท้าย ตอนนี้ถังเชื้อเพลิงของเราใกล้จะเต็มแล้ว พร้อมสู้ต่อไหมครับเพื่อน
สู้
ๆ งั้นไปลุยกันเลย ภารกิจนี้เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมวางตัวอักษรในช่องว่างกับสระอูให้มีความหมาย ตัวอักษรที่เราเก็บไว้มีตัวอะไรบ้างนะครับ
รอเรือ
ขอบคุณครับ แล้วมีตัวอะไรอีกครับ
ปอปลา
ขอบคุณครับ ทีนี้ก็มาสะกดกันเลย อืม อาจจะยังไม่ใช่คำที่ถูกต้อง ลองสลับตัวอักษรอีกทีได้ไหมครับ มาสะกดคำนี้พร้อมๆกันนะครับ
รอ อู ปอ รู
แหลมคมชอบถ่ายรูปมากครับ รูปภาพเนี่ยนะครับ เป็นที่บันทึกความทรงจำเก่าๆ ที่เรานั้นสามารถหวนกลับมาดูได้ ในเวลาที่เราคิดถึงบรรยากาศหรือความรู้สึกนั้นๆ เพื่อนๆ อย่าลืมถ่ายรูปภาพเก็บความทรงจำไว้ด้วยนะครับ เย้ ภารกิจสำเร็จ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เชื้อเพลิง พร้อม เพื่อนๆและพร้อมที่จะเดินทางไปกับแหลมคมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
กดปุ่มสตาร์ทและออกเดินทางไปสถานที่ต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีครับครูหนุ่มมาแล้ว มาพร้อมด้วยกีตาร์กับพี่ๆในวันนี้
พี่แนนก็มาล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 า พี่เบนก็มาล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 า
พี่ลุยก็มา มาร้องเพลงด้วยกัน คนเก่งในวันนี้คือ
กันตา
กันตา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  คนที่สอง
ข้าวโอ๊ตครับ
ข้าวโอ๊ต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  คนที่สาม
จิโก้ครับ
เจ
เจคอบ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 
และคนสุดท้าย
ฟองข้าวค่ะ
ฟองข้าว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  เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระในวันนี้คือ
สระอู
แล้วสระอูมากับคำว่า
ดู
ดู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 
ปู
ปลาทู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  แล้วมาร้องเพลงกันไหม บาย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 ครับ